กราบสวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมากิน ปิ้งซี่โครงไก่ <laughs> ซี่โครงไก่เสียดายบ่มีตำบักฮงเนาะเสียดายบ่มีตำบักฮงมันค่ำแล้วก็เลยบ่สั่งยันท้องเสีย กับข้าวเหนียว ของหมักเลยมาเฮามากินกันเลยจ้าแล้วก็มีแจ่ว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 มะขามเปียกอืมอืมของหมักเลยข้าวเหนียวตับไก่จ้ำแจ่วคำใหญ่ๆเลยอืมอืมหมักหลายข้าวเหนียวอืมไม่ตำบักหุ่งยังคักอืมอร่อยอืมแซ่บแจ่วมะขามเปียกแซ่บแซ่บอือหือบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาแซ่บเลยอืมแซ่บเลยอืมเสียดายแต่มันเย็นอืมโอ้ยบ่มีคนแย่งอืมบ่ยังว่าแซ่บไปเลยน้ำแจ่วอันนี้แม่อืมอืมอันนี้หนังไก่อืมอืมออกจะเห่าออกจะเห่าอืมแล้วหมักไก่โอเคแซ่บนั่นแซ่บอืมแจ่วอมเปรี้ยวนิดนึงแซ่บดีเปรี้ยวหวานๆเผ็ดๆ เปิดถุงหนึ่ง กินเก่งๆสามถุงหมดแล้วจังสิอิ่ม กินเลยกินน้ำกันเนี่ยมากินเราเถอะ กินเลยมากินเลย กินโรดเอา แซ่บๆน้ำกัน แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง เอากินเพิ่นบ่กล้ากินเพิ่นอายกล้อง อร่อยปะตับจำแจ่วด้วยนะ อืม หยกโบแถมก่อยเลย แซ่บเลยอืม มันหยุดจังได้กินบ่มันหยุดก็บ่ได้กิน อ่ะบ่จำบ่ บ่มีตำบักหุ่งก็แซ่บเลย สีมันคือบ่คือกันวะ จังซี่จังซี่ ข้าวแล้วหนึ่งนิ่มๆบางร้านหนึ่งแข็งๆหนึ่งครับ คนที่อายกล้อง บ่กล้าหยิบไก่ พี่น้อง เพิ่นบ่กล้าหยิบไก่อันนี้ก็เอาอะไรหนังมันบ่อ่ะ ตาตุนอายกล่องอายโพดอดได้แบบนี้ อายก็อดนั่นแล้ว อืมกระหนังไก่ กินอะไรบอกเขาเนี่ยท่าน ไม่ต้องถุงนะ ให้กินหลาย เขาเนี่ยจะถุง อืมพอ รู้สึกมาหาถุงเดียว อืมอันนี้อันนี้ข้าวเหนียวอัญชันพี่น้อง ข้าวเหนียวอัญชัน มันจะนิ่ม ไม่ได้บ่เนี่ย อีกถุงนึงอ่ะ เอาอีกถุงนึงมา อันนี้มือที่เอาเปิดอันนะ อืม กินน้ำได้ป่ะเนี่ยขออนุญาตกินน้ำหน่อยเด้อจ้า ขออนุญาตกินน้ำหน่อยเด้อจ้าข้าวเหนียวติดคอ จะแคะซี่โครงซี่โครง แล้วก็จะแคะแคะแคะ มาแคะกินแบบนี้มันยังแซ่บกระดูกมันแบบพลอยๆ อืม มือไผวะ มือไผวะ ติดมือ ตอนนี้อันทำมันติดมือ มันนิ่มเกินไป อิ่มแล้วบัดนั้น อาจจะจบคลิปแล้วเนาะบัดนี้สำหรับมื้อนี้ก็ สิขอตัวไปก่อนบัดนี้ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าฝากกดติดตามเปิ้ลหน่อยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ